นักข่าวพลเมืองวันนี้จะชวนคุณผู้ชมไปเก็บวัตถุดิบหายากสำหรับรับประทานนะคะ เรียกว่าสาหร่ายข้ออยู่ในพื้นที่หาดบางเก่าตำบลหน้าเมืองอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี จะมีให้เก็บเฉพาะช่วงเดือนเมษายนจนถึงปลายเดือนมิถุนายน ซึ่งก็สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านนะคะ ติดตามในนักข่าวพลเมืองค่ะ
วันนี้พวกเราออกเดินทางมาค้นหาวัตถุดิบท้องถิ่นหายากที่มีเฉพาะช่วงฤดูร้อนคือสาหร่ายข้อในพื้นที่หาดบางเก่าตำบลหน้าเมืองอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งบริเวณนี้จะมีชาวบ้านหลายคนที่ออกมาหาสาหร่ายข้อในทุกๆเช้า
ส่วนใหญ่มันจะเป็นช่วงตั้งแต่ฤดูร้อนคือช่วงเมษา จนถึงเต็มที่ก็มิถุนากรกฎาแค่นี้ก็หมดแล้ว ช่วงระยะประมาณ3 เดือน4 เดือนก็หมดแล้วครับพวกนี้ มันตามฤดูกาลตามสภาพอากาศของน้ำด้วย
ถึงปริมาณลดลงไหมคะจากเมื่อก่อน
อ๋อลดลงลดลงลดลงเมื่อก่อนเยอะกว่านี้เมื่อก่อนเยอะกว่านี้
ค่ะ
เมื่อก่อนปิงทะเลมีเยอะแยะหมดแถวนี้เดี๋ยวนี้ไม่เห็นเลยไม่เหลือแล้ว
อ๋ออ่ะ
ไม่เหลือแล้ว
น่าจะมีผลมาจากอะไรได้บ้างคะ
อันหนึ่งคือคนเลยเรื่องคนก่อน
ค่ะ
อันดับแรกคือคนก่อนสองเรื่องระบบนิเวศของอุณหภูมิน้ำทะเลมันมีผลกระทบเกี่ยวเรื่องของ ทั้งหญ้าทะเลทั้งปะการังแล้วก็พวกสาหร่ายด้วยขยายพันธุ์ได้อันนี้ ลองไปดำน้ำ
ประมาณ
แล้วก็ไปเกาะตามพวกนี้
เอาตะกร้ามาเก็บนะถึงจะสะอาด
แล้วก็โต คล้ายๆเหมือนเห็ดอะ
เป็นก้อนหินแบบนี้
ใช่ไหมเห็ดก็คือใช้สปอร์มันอะ
สปอ
อันนี้เอาไว้ได้อันนี้เอาไว้ไม่ต้องเอาไปเอาไม่ต้องเอาไป
สำหรับสาหร่ายข้อจะมีอยู่มากในแหล่งน้ำใสสะอาดพบมากแค่บางพื้นที่และช่วงฤดูกาลนี้ที่ชาวบ้านต่างออกมาหาสาหร่ายข้อเพื่อนำไปขายและประกอบอาหารในเมนูต่างๆ
น้ำจะเจอกลางพวงองุ่น
อ่า
มันจะมีลายคอ
อ่า ค่ะสาหร่ายขอ
เขาเรียกลายคอครับแต่ก็สาหร่ายเงือกปลา เห็นสาหร่ายใบ
นี่มันติดก้อนหิน
โอ้ยเยอะจริงๆเยอะมาก
เยอะตรงนี้
เนี่ย
ตรงนู้นน้ำมันลึกไง
เต็มเลย
เดี๋ยวน้ำแห้งก็ เยอะกว่านี้
เอาไปทำเมนูอะไรได้บ้างคะ
เอาไปยำเอาไปใส่ส้มตำได้แล้วก็เอาไปทอดกับไข่เลือผัดน้ำมันหอยได้
อ๋อ
ยำคนใต้ก็ใส่กะปิใส่มะขามเปียกใส่มะม่วงเปรี้ยว ก็มีมะนาว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใส่แล้วแต่เราจะใส่หมึกใส่กุ้งใส่หอย
สำหรับสาหร่ายข้อไม่เพียงแต่เป็นวัตถุดิบอาหารที่หายากของคนสมุย แต่ยังคงเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำและแหล่งอาหารของสัตว์อื่นๆ ซึ่งสิ่งนี้สะท้อนถึงความมั่นคงทางด้านอาหารและความสมบูรณ์ของระบบนิเวศ จุฑามาศ บริสุทธิ์ นักข่าวพลเมือง รายงาน